สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับมาอยู่ที่ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับพบกับคุณหนึ่งและคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณแม่เล่าที่มานิดนึงครับว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้นี่ผ่านอะไรมาบ้างครับ
โอ้ผ่านชาวบ้านก็ยิ้มกันแบบเยาะอะ <chuckles> ว่าเขาเป็นไปได้หรือข้าวต้นเดียวเราจะเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่กล้าเดินไปหาคนไม่กล้าคุยกับชาวบ้านว่างั้นเถอะ บอกไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไง เพราะไม่เห็นผล แต่ตอนนี้ดีใจแล้วชื่นใจ
แล้วคุณหนึ่งอะครับ
ครับ ก็ที่แรกเลยก็ ยังไม่มั่นใจว่า SRI มันทำได้จริงหรือเปล่า ก็ศึกษาจากบน Facebook ก่อนเลยครับ ศึกษาว่ามันวิธีการต้องทำยังไงบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้าง พอเริ่มมั่นใจเอ้ยมันไม่ยาก ก็เลยแบบ มาบอกแม่ว่าขอทดลองทำก่อน3ไร่ ขอทำวิธีเนี้ย ขอสักฤดูกาลหนึ่งถ้าแบบมัน work แม่ค่อยทำ แต่ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรแม่ก็กลับมาทำเหมือนเดิม ก็ทดลองทำเริ่มแรกก็แบบ เรามั่นใจนะ เราศึกษามามันเป็นไปได้ แต่แม่เลยต้องแบบ ต้องคอยให้กำลังใจแม่พาแม่ไปดูงานที่บ้านโน้นบ้านนี้ว่าเขาทำกันสำเร็จยังไง
ต้องให้เห็น
จนแม่เริ่มเห็นผลผลิตนะปัจจุบันแม่ ครั้งหน้าแม่ทำด้วยครับ <chuckles> ดีใจมากครับ
มันยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ พอเราเก็บหญ้าได้ตอนแรกเก็บหญ้ากับข้าวดีดได้แล้วตอนนี้ก็เหมือนสบายใจขึ้นอ่ะข้าวก็เริ่มขยายตัว
ครับ
กินปุ๋ย และฉีดบอระเพ็ดอย่างเดียว
ฉีดบอระเพ็ด
จ้ะใส่
ช่วยอะไรครับ
ช่วยเพื่อไล่แมลง
ครับ อันนี้ก็ทำเอง
ทำเองจ้ะ
ทำเอง
ครับ
ถ้าทำก็ไม่ยาก ใช้วิธีตำถ้ามักตำใส่ครกตำแช่น้ำ
ครับ
จ้ะก็มาให้เขาฉีด
อืม
ก็ไม่เป็นอันตรายกับคนด้วย
ครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับแปลงนาคุณหนึ่งนะครับ ดูกอข้าวนะครับอันนี้จากข้าวเม็ดเดียว
ครับ
นะครับ ใช้วิธีตีตาราง
ที่ตารางปลาเป้า
แล้วก็ใช้แหนแดง
ครับ
นะครับ คุณแม่นับหน่อนี่ได้ประมาณกี่หน่อครับต่อ1เม็ดนะครับ
เมื่อครั้งแรกก็นับได้52พอมาอีกสักอีก2-3 วันก็เป็น62แต่ตอนล่าสุดนี่75
75
ใช่ครับ
แต่ครั้งหลังนี่ยังไม่นับอีก <chuckles> พอข้าวเริ่มท้องแล้วก็เลยไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับ ครับ เดี๋ยวไว้นับตอนเก็บเกี่ยวเลย
ครับ
ครับ โอเคถ้าสนใจจะติดตามข้อมูลได้ที่ไหนครับ
ได้ที่ Facebook ครับ Thai Farmer ครับ facebook.com/thaifarmer หรือเว็บไซต์ welovefarmer.com ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับ